สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่าน ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับ นอกจากฝรั่งที่เราพูดคุยกันเป็น อยู่เป็นประจำเนี่ยพืชชนิดนั้นก็คือไผ่ครับ ซึ่งไผ่นี่หลายท่านก็เป็นที่รู้จักกัน มาดูข้อดีของไผ่กันเลยนะครับ ข้อแรกที่เราจะได้ประโยชน์จากการปลูกไผ่ก็คือว่าความทนแล้งของไผ่ครับ ซึ่งไผ่โดยทั่วไปไม่ว่าสายพันธุ์ไหนก็ตามนะครับ จะมีความทนแล้งที่แตกต่างกันไป แต่ว่าโดย ความสามารถเนี่ยไผ่จะมีความทนแล้งได้ดีอย่างมากนะครับ เวลาที่เราปลูกแล้วเนี่ยก็อย่างที่เราเรียกกันเลยว่าปลูกง่ายตายยากสำหรับไผ่นะครับ นอกจากทนแล้งแล้วนะครับไผ่เนี่ยบางชนิดก็ยังสามารถที่จะทนน้ำท่วมได้เป็นอย่างดีนะครับ เช่นพวกไผ่ตงลืมแล้งไผ่กิมซุงนะครับไผ่ บงหวานอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะ ทนน้ำท่วมได้ดีไผ่สร้างมนไผ่อะไรต่างๆที่เรานำมาปลูกนะครับ ถ้าแถบทางภาคเหนือก็จะเป็นไผ่พวกสร้างมนนะครับ ทางภาคอีสานก็จะเป็นพวกไผ่สร้างไผ่อะไรพวกนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย ทนแล้งทนน้ำท่วมได้ดีครับไผ่พวกนี้ ข้อดีข้อต่อมานะครับสำหรับ ไผ่เนี่ย ไผ่เนี่ยจะมีทั้งพันธุ์หนักและก็พันธุ์เบาครับ พันธุ์หนักหมายความว่าเป็นพันธุ์ที่สามารถที่จะออกหน่อได้ในช่วงฤดูฝนครับทำไมถึงเป็นพันธุ์หนักก็คือว่าในปีหนึ่งนี่เขาอาจจะออกหน่อได้แค่ครั้งเดียวในช่วงฤดูฝน เพราะว่าไผ่พวกนี้นะครับจะต้องการน้ำเป็นอย่างมากแล้วก็ความชื้นในอากาศถึงจะทำให้หน่อของเขานี่ออกได้ดี แต่ถ้าเป็นไผ่พันธุ์เบาเนี่ยเขาสามารถที่จะออกในช่วงของหน้าแล้ง เป็นช่วงของฤดูที่สามารถที่จะทำหน่อไผ่นอกฤดูได้นะครับ แล้วก็ ทำรายได้ให้กับเกษตรกรได้เป็นอย่างดีในช่วงของหน้าแล้งครับ ประโยชน์ตัวต่อมาก็คือว่าถ้าหากว่าเราปลูกไผ่นี่โดยเฉพาะท่านใดที่ทำสวนผลไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชมพู่ฝรั่ง น้อยนา ลำไยเงาะมังคุดอะไรพวกนี้นะครับ ไผ่นี่จะสามารถที่จะใช้ลำในการที่จะค้ำยันต้นของเขานะครับ ไม่ให้ กิ่งหักหรือว่าลูกของเขาเนี่ยได้รับความเสียหายได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ ของไผ่อีกชนิดหนึ่งที่ชาวสวนเนี่ยนิยมปลูกไว้ใช้งานกันครับ ซึ่งไผ่ส่วนใหญ่ที่นิยมปลูกไว้ใช้งานก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ เช่นไผ่สร้างไผ่ไผ่สร้างมน เราก็จะสามารถที่จะใช้ลำไผ่พวกนี้ในการที่จะค้ำยันต้นไม้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ สามารถที่จะใช้ไผ่ในหลายๆชนิดในการค้ำยันให้ผลของเรา ข้อดีตัวต่อมาของไผ่ก็คือว่าไผ่นี่จะมีศัตรูพืชนะครับที่น้อยเพราะว่า ไผ่นี่จะเป็นพืชตระกูลของหญ้านะครับหญ้าเป็นหญ้าที่มีขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งไผ่พวกนี้ครับ จะมีศัตรูที่ น้อยมากนะครับศัตรูของไผ่นี่เท่าที่ผมเห็นก็คือจะมีแค่ เรื่องของด้วงเจาะลำต้นแค่นั้นเองครับแต่ถ้าเป็นพวกเพลี้ยนี่ก็จะมีในช่วงของที่เขาเป็นหน่อในช่วงที่หน่อที่ต้องการที่จะเอาไปขายเนี่ยช่วงนี้เขาอาจจะเป็นเพลี้ยนะครับแต่ว่าก็ไม่มากนะครับแต่ที่เห็นโดยทั่วไปก็คือพวกด้วงที่เจาะลำไม้ไผ่เนี่ยก็จะมีศัตรูอยู่แค่นี้นะครับ ข้อดีข้อต่อมาคือว่าไผ่เนี่ยเป็นพืชที่ถ้าเทียบกับพืชชนิดอื่นนะครับก็ใช้น้ำพอๆกับพืชชนิดอื่นแต่ว่าถ้าเป็นไผ่พันธุ์เบาเนี่ยแล้วเราจะทำ ผลผลิตขายทำหน่อขายในช่วงของฤดูแล้งเนี่ยเราก็จะมีการให้น้ำโดยปริมาณน้ำที่ให้นี่ก็ไม่ได้แตกต่างจากพวกผักพวกฝรั่งพวก เงาะลำไยทุเรียนอะไรต่างๆเนี่ยครับ ซึ่งไผ่เนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะใช้น้ำน้อยกว่านั้นก็ได้นะครับถ้าหากว่าสภาพอากาศเนี่ย เป็นใจก็คือไม่แดดมากนักเนี่ยครับซึ่งไผ่โดยเฉพาะไผ่พันธุ์เบาเนี่ยเราออกในช่วงของฤดูแล้งเนี่ยก็จะใช้น้ำอยู่ในระดับหนึ่งก็ไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปซึ่งทางภาคอีสานหรือทางภาคเหนือเนี่ยก็จะมีการปลูกไผ่เพื่อการค้าครับทั้งปลูกเพื่อขายลำแล้วก็ปลูกเพื่อขายหน่อเนี่ยอยู่ในหลายพื้นที่เช่นกันครับเพราะว่าการใช้น้ำนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้เยอะมากมายครับซึ่ง น้ำพวกนี้นะครับก็ใช้น้ำบาดาลน้ำห้วยหนองคลองบึงนี่ก็สามารถที่จะรดไผ่ได้ครับข้อดีตัวต่อมาของการปลูกไผ่ก็คือว่าในระยะแปดเดือนแรกเนี่ยในช่วงของเดือนที่เจ็ดเดือนที่แปดเนี่ย ไผ่นี่จะเริ่มออกหน่อแล้วก็ไว้ลำได้นะครับแล้วก็ในช่วงของเอ่อครบหนึ่งปีเดือนที่สิบสอง สิบสามเนี่ยเราก็จะเริ่มหน่อเขามาขายได้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่เยอะนะครับก็กอละหน่อสองหน่ออะไรพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะเริ่มขายไผ่เพื่อเป็นรายได้ได้ครับสำหรับการปลูกไผ่ซึ่งถ้าเทียบกับฝรั่งแล้วนี่ก็มีระยะเวลาที่ ให้ผลผลิตที่ใกล้เคียงกันครับฝรั่งนี้ก็ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนครับก็เริ่มไว้ผลแต่ว่าถ้าเป็นไผ่นี่ถ้าจะสับหน่อให้มันได้ปริมาณแล้วก็ต้นมีความพร้อมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสักสิบสองถึงสิบสามเดือนประมาณนี้ครับการให้ปุ๋ยสำหรับไผ่นี่ ก็ส่วนใหญ่จะไม่ใช้เคมีนะครับในการปลูกไผ่เพื่อการค้านี่ส่วนใหญ่จะใช้พวกขี้ไก่ขี้วัวหรือว่าขี้หมูอะไรประมาณนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่สวนไผ่ต่างๆนี่เขาจะใช้พวกขี้ไก่แกลบนะครับในการที่จะกลบโคนต้นเพื่อที่จะทำหน่อในช่วงของหน้าแล้งก็คือทำหน่อในช่วงของนอกฤดูครับ ข้อดีตัวต่อมาของการปลูกไผ่ก็คือ สามารถที่จะแปรรูปไผ่ได้ในช่วงที่ผลผลิตล้นตลาดนะครับเช่นในช่วงของหน้าฝนนี่ครับในช่วงของหน้าฝนนี่ถ้าผลผลิตล้นตลาดนี่เราก็สามารถที่จะแปรรูปได้เช่นทำหน่อไม้ดองทำอาหารเพื่อขายตามตลาดหรือว่าแปรรูปเป็นหน่อไม้อบแห้งอะไรพวกนี้นะครับทุกวันนี้เขาก็มีการทำกันต่อมาครับหลังจากที่เราปลูกไผ่แล้วนี่ดินขุยไผ่ซึ่งเป็นดินใต้ต้นไผ่นี่ เมื่อระยะเวลาผ่านไปสัก สี่ ปี ห้า ปีนี้ใบไผ่ทับถมกัน ใบไผ่พวกนี้นะครับก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ย ซึ่งชาวสวนส่วนใหญ่เขาก็จะรู้กันว่าดินพวกนี้สามารถที่จะใช้ประโยชน์ในการที่จะเพาะชำต้นไม้หรือเอาไปใส่ต้นไม้นี่ก็จะงอกงามดี แล้วก็ดินพวกนี้จะมีเชื้อราไตรโคเดอร์มาซึ่งเป็นเชื้อราที่ดีครับทำให้เวลาเราไปเพาะต้นไม้นี่ต้นไม้ไม่ค่อยเป็นเชื้อราครับเนื่องจากว่าเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะคุมเชื้อราที่เป็น เชื้อราที่เป็นอันตรายต่อพืชเนี่ย ไม่ให้มารบกวนต้นไม้ของเรา ดังนั้นต้นไม้ของเราถ้าชำด้วยดินขุยไผ่เนี่ยก็จะลดอัตราการเกิดเชื้อราลงได้มากนะครับ ต่อมาในการปลูกไผ่เนี่ยถ้าเราเริ่มปลูกเข้าสู่ประมาณสักปีครึ่งแล้วเนี่ยเราจะมีรายได้รายวันถ้าเราปลูกในปริมาณที่เพียงพอนะครับ เช่นประมาณ สองถึงสาม ไร่ บางท่านอาจจะเริ่มจากหนึ่งไร่อะไรพวกนี้ ก็จะสามารถมีรายได้รายวันครับ แต่ถ้า ไม่มากก็อาจจะมีรายได้รายสัปดาห์ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ บางท่านก็จะ ต่อยอดโดยการที่จะทำกิ่งพันธุ์ขาย อันนี้ก็จะเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งครับสำหรับการปลูกไผ่ได้ทั้งขายหน่อเป็นรายวันรายสัปดาห์รายเดือน แล้วก็ขายกิ่งพันธุ์ไปด้วย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องดีของการปลูกไผ่เพื่อการค้าครับ หลังจากที่เราปลูกไผ่ไปแล้วนี่ไผ่เนี่ยจะสามารถให้ผลผลิตกับเราได้ในอีกหลายสิบปี เรียกว่าชั่วอายุคนเนี่ย เราสามารถที่จะสร้างรายได้จากไผ่พวกนี้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ จนถึงชั่วลูกชั่วหลานเลยครับ ข้อดีตัวต่อมาสำหรับการปลูกไผ่คือว่าเวลาที่เราปลูกไผ่ไผ่โตแล้วนี่ด้านล่างของไผ่เนี่ยจะมีความร่มเย็นชุ่มชื้น แล้วก็มีความสะอาดโล่งเตียนนะครับ เพราะว่าจะไม่ค่อยมีหญ้าขึ้นดังนั้น เวลาที่เราจะทำที่พักนั่งพักใต้ต้นไผ่ในช่วงของเวลากลางวันนี่เราก็จะสามารถที่จะ ทำที่พักแล้วก็นั่งเล่นได้อย่างสบาย เมื่อพูดถึงข้อดีแล้วนะครับ เราก็มาพูดถึงข้อเสียของการปลูกไผ่บ้างครับ ข้อเสียของการปลูกไผ่ก็คือว่าการปลูกไผ่เนี่ย รากของเขาจะมีเยอะแล้วก็เขาก็จะขยายออกด้านข้างไปทุกปีทุกปี ดังนั้นในการปลูกไผ่นี่ห้ามปลูกในระยะชิดเขตแดนกับเพื่อนบ้านใกล้เคียง บางครั้งอาจจะมีข้อพิพาทกับเราก็ได้ เนื่องจากว่าการปลูกไผ่นี่ไผ่ของเราเนี่ยก็เติบโตไปเรื่อยๆ ก็จะอาจจะไปล้ำแดนของเขา เขาก็อาจจะไม่พอใจก็ได้ อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะครับสำหรับการปลูกไผ่อย่าปลูกไผ่ใกล้เขตแดนกับเพื่อนบ้านของเราครับ ข้อเสียข้อต่อมาของการปลูกไผ่นะครับ เวลาเราปลูกไผ่เพื่อการค้าหรือว่าปลูกทิ้งไว้เนี่ย โดยเฉพาะปลูกเพื่อการค้านี่เราจำเป็นจะต้องมีการสางกอในทุกๆปีนะครับ เพื่อให้ไผ่นี่ เกิดหน่อใหม่ขึ้นมาในทุกๆปีแล้วก็หน่อดก ข้อเสียข้อต่อมานะครับ ถ้าหากท่านใดที่ ทำหน่อไผ่เพื่อที่จะ ทำเชิงการค้าโดยเฉพาะในช่วงของหน้าแล้งครับถ้าเป็นไผ่ชนิดที่มีความขมนี่จะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไผ่ที่ ไม่มีความขมเช่นพวกไผ่บงหวานไผ่หวานสายพันธุ์ต่างๆนี่ครับก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าพวกหนูพวกกระรอกนี่จะชอบมาแทะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียของการปลูกไผ่ที่เราป้องกันได้ครับอันนี้ก็เป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียคร่าวๆที่ผมพอจะรวบรวมข้อมูลแล้วก็จากประสบการณ์ที่ผมเคยปลูกไผ่มานะครับว่าจะมีข้อดีข้อเสียประมาณนี้ซึ่งตัวผมเองนี่ก็เคยปลูกไผ่มาในช่วงของ ห้าถึงหก ปีก่อนหน้านั้นนะครับเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยก็ปลูกไผ่ขายก็ถือว่า รายได้ดีพอสมควรแต่ว่าณปัจจุบันนี้ เมื่อเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปผมก็เลย ไม่ได้ทำสวนไผ่แล้วนะครับดังนั้นผมก็เลย นำข้อมูลทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียในการปลูกไผ่ครับมาเล่าให้กับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านได้ฟังครับว่า ไผ่นี่เป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็เวลาปลูกนี่ให้ผลผลิต ให้กับเรานี่ในระยะเวลาที่นานไม่ต้องปลูกใหม่บ่อยๆครับ อย่างเช่นเทียบกับฝรั่งแล้วก็ไม้ผลชนิดอื่นเนี่ยไผ่นี่จะมีอายุยืนยาวกว่าไม้ผลในหลายๆชนิดครับในวันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับในเรื่องของไผ่ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็นำมาเสนอกับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจในวันนี้ครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ